อุ้ยเห็นไม่ค่อยแตกอู้ อุ้ยเอาแล้ว อุ้ย อุ้ย น้ำร้อน อุ้ยน้ำร้อนมาก โอ้โห โอ้โหโคมเดียวพอโอ้ย โอ้โห โคมเดียวพอเลยฮะเพื่อนๆ โคมเดียวพอ โคมเดียวพอ หูยสวยๆตะเพียน สวยๆไปกลับบ้าน <laughs> ดูไซส์สวยๆเลย ทำอะไรกินดีครับเพื่อนๆ คอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะ คิดเมนูไม่ออก ว่าจะต้มเค็มก็ทำไม่เป็น <laughs> เลย โอเคครับผมนี่ผลงานวันนี้ฮะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับบีบ้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะ แบ่งไปให้เพื่อนปิ้งสักสองตัวนะ อ่ะ เรียบร้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เต็มเครื่อง